ค่ะ
เราจะเชื่อเราจะรู้ว่าในจิตเราเนี่ยที่เราสื่อได้เนี่ย ว่าท่านสอนอะไรท่านบอกอะไรถ้าเกิดเป็นเทพอะท่านจะสอนให้เราทำความดีแต่ถ้าเกิดเป็นผีอะ
ใช่
ก็ จะรู้สึกขวางแล้วก็จะมีความกลัว เข้าใจยังจะมีความกลัวแล้วก็ไม่กล้านะ
คือแม่จะสอน
เอาแม่ถึงบอกว่าการมีเทพมีองค์นะเนี่ยมีแม่อุมาน่ะบารมีเยอะไหมเยอะ
ค่ะ
แต่องค์ไหนท่านก็ยังต้องให้มีครูบาอาจารย์ต้องให้มาหาแม่นะลูกเข้าใจยัง
ใช่
เข้าใจ
อันเนี้ยเทพเทวาจะไม่มีการลบหลู่กันแล้วก็ต้องให้เคารพครูบาอาจารย์นะ เราไม่มีครูไม่ได้นะ
ค่ะ
แต่แม่เนี่ย หาครูวิ่งหาครูจนโดนลงโทษสารพัดจนสุดท้ายอะท่านต้องให้ทำเองเพราะว่า
อืม
เหมือนที่ลูกบอกอะท่านบอกแม่เหมือนที่ลูกบอกที่ลูกพูดอะเหมือนที่องค์ไหนพูดอะ
อ่ะ
ว่าบารมีญาณท่าน
มา
เยอะแล้ว
มาก
ไม่มีเรียกว่าไม่สามารถหาครูบาอาจารย์ที่มีบารมีมากกว่าท่านได้ เข้าใจปะตรงเนี้ย ต้องทำเอง
ค่ะ
แม่วิ่งหาครูบาอาจารย์ทั้งพระทั้งร่างทรงทั้งอะไร แต่ท่านไม่ให้ท่านปัดหมด
อืม
ท่านบอกว่า
ตัวเองสูงแล้ว
ญาณท่าน
สูง
ไม่ใช่ตัวแม่
ค่ะอ๋อ
คือญาณท่านนะ
ค่ะ
บารมีสูงแล้ว คือจะหาคนที่มีบารมีสูงกว่าไม่ได้ไง
คือ เขา
ในเวลานั้นนะแต่ในเวลานี้แม่ไม่รู้อาจจะมีคนที่มีบารมีเยอะแยะแล้วก็ได้แต่ในเวลาที่ช่วงที่แม่ เป็นตอนนั้น ที่จะรับท่านตอนนั้นนะ มันหาไม่ได้
เขา
สะสมมาแม่
บอกกับ
เออ
แฟนหนูว่าให้มาหา
ใหญ่ รู้ด้วยเห็นไหม ว่าให้มาหาย่าใหญ่ ย่าใหญ่อยู่ที่นี่ใช่ไหม
หนูก็ไม่รู้ว่าใคร แต่บอกกับแฟนไป
ท่านพูดเลยว่าให้มาหาย่าใหญ่
ค่ะ แต่เขาบอกว่า
แล้วลูกปะรู้ไหมว่าย่าใหญ่อยู่ที่นี่
ไม่รู้จัก
เขาบอกว่าเป็นฉันนั่นแหละแต่ว่าบารมี
เออใช่ใช่ไหมเออก็คือว่า
ค่ะ
คือท่านก็เป็นภาคหนึ่งที่แตกภาค
ค่ะ
งงที่
เป็น ญาณที่อยู่ในตัวลูก
ค่ะ
แต่ย่าใหญ่ก็เป็นภาคที่อยู่กับแม่ไง แต่ไม่รู้เลยว่าอยู่ที่แม่แต่บอกให้มาหาย่าใหญ่
ค่ะ
แม่เพิ่งจะพูดในงานประจำงานครอบเศียรไปเนี่ยได้ดูคลิปไหมว่าย่าใหญ่คือใครอ่ะ ใช่ไหม ก็คือพระแม่อุมาภาคที่เป็นมหาบารมีไงที่เป็นภาค
แม่
แล้วตรงอันนี้ บอกยากเราก็ไม่รู้ว่า
บารมีคือภาคที่ เพียรตบะสูง
แกก็ตีท้อง ไป
เยอะก็กลัว นะเขาก็
เป็นไอ้โรคไม่อยากได้
ระแวงทุกวันเนี้ย เอ๊ะเป็นยังไงบ้าง
ถ้าได้ติดตามแม่ก็จะรู้ว่าแม่จะสอนพระมารดาจะสอนย่าจะสอนในเรื่องการเรียกว่ามีคุณธรรมมีจริยธรรมมีศีลธรรมเราต้องอยู่ ในข้อธรรมตรงนี้แล้วก็สิ่งที่เราเรียกว่าเป็นคนมีองค์เนี่ย เราต้องปฏิบัติภาวนาเยอะกว่าคนทั่วไป
ค่ะ
และเราต้องอยู่ในศีลห้าอย่างมั่นคง แล้วเราจะดำรงอยู่ในความเป็นจริงได้อย่างมีสติไงแล้วเราจะมีธรรมปัญญาจากองค์ในของเรา เพราะว่าเรารักษาศีลเรากินมังสวิรัติกินเจอย่างเงี้ยเรารักษาตนเป็นคนที่เรียกว่า พร้อมที่จะเป็นผู้ให้กับมวลมนุษย์ได้เสมอ ก็คือ เราและท่านก็สามารถสมานเป็นหนึ่งเดียวกันได้ทุกขณะ นึกออกปะ
ครับ
แม้แต่การที่เรียกว่าไม่จำเป็นต้องใส่ชุดก็ได้ หรือใส่ชุดก็ได้ แม้แต่ใส่ชุดอย่างเงี้ย ท่านก็มาได้ทุกขณะ แม้แต่เราไปไหนท่านก็มาได้ทุกขณะ เพราะเราไม่ใช่ร่างทรง
ค่ะ
แต่ว่าท่านเป็นญาณแฝงที่อยู่กับเราตลอดอยู่แล้ว
ค่ะ แม่เขาบอกว่าเขาอยู่กัน ไม่ต้องมีพระ
ก็เหมือนกับที่แม่ได้โพสต์ได้แชร์ในคลิปต่างๆว่าการมีท่านก็คือแค่ ตั้งจิต
ค่ะ
หรือว่า ท่านก็อยู่กับเราเราจะคุยกับท่านได้ตลอดเวลาอยู่แล้วไงใช่ไหม
คือที่หนู ตอนแรกอะค่ะโทรมาแล้วไม่ติดแล้วคราวนี้วันจันทร์
ที่นี่ย่าและทุกพระองค์ทุกพระญาณญาณพระแม่อุมาท่านให้งดเว้นเนื้อสัตว์ก่อนมาเพราะเป็นการถือปฏิบัติตนแล้วก็การที่จะรับองค์ในของเรา
ค่ะ
การไม่กินเนื้อสัตว์แล้วก็การทำสมาธิ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลในตัวเรา เพราะฉะนั้นแล้ว ท่านนำพาให้ทำ